อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าโรงแรม สุรวงศ์ชุมพรนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปทาน ข้าวหน้าเป็ดนะครับ ร้านนู้นนะครับที่อยู่ตรงข้ามโรงแรมนะ ร้านย่งฮงฮวดนะครับ ไปกันครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นที่จอดรถโรงแรมนะ ข้ามมาก็ถึงเลย ร้านย่งฮงฮวดนะฮะ เป็นร้านเก่าแก่ของที่นี่เลย มาชิมกันครับ ว่าร้านไหนสวัสดีครับ ข้าวหน้าเป็ดจานหนึ่งครับ
ได้ครับหมูสะเต๊ะไหมครับ
แล้วก็หมูสะเต๊ะชุดเล็กชุดหนึ่งครับ
ได้จ้ะ
อันนี้สะเต๊ะเขาย่างสดๆเลยนะ
52
นี่ร้านย่งฮงฮวดนะร้านเก่าแก่ที่นี่
ร้านเก่าแก่ครับ
ผมพักอยู่โรงแรมสุรวงศ์นะ
อ๋อครับผม
ก็เดินข้ามมาแป๊บเดียว
เห็นแล้วเห็นเดินถ่ายอยู่ครับ
<laughs> โอเคขอบคุณครับครับ นั่งโต๊ะหนึ่งเลย นี่ครับ อาหารที่ผมสั่งไปวันนี้มีข้าวหน้าเป็ดนะฮะ แล้วก็ หมูสะเต๊ะ จานหนึ่งนะครับ ชุดเล็กนะครับ เดี๋ยวทานข้าวก่อนนะครับ ครับขอบคุณครับมีบริการถ้วยด้วย
ทั้งหมดมี200
มีแถมถ้วยด้วยนะครับ
20 บาท 220
เขาจ่ายแล้วเหรอ
แก
อันนี้เท่าไหร่นะ
220ไอ้น้ำของเราหรือเปล่า มีขวดเดียวนะเหลือ210ขวดนึงไม่ใช่
น้ำของผมสองขวดเลย
ทั้งสองขวด 220
ต้องกินกับขิงนะ
น้ำตัวนี้เอามาจากโรงแรมครับ
โรงแรม
โรงแรมคนละยี่ห้อกัน
กินกับขิง
อันนี้เอามาจากโรงแรมนะ
ก็210เนี่ย เพราะว่าลดไปอีก10 บาท
อันนี้มาจาก
นี่ไม่ใช่เหรอ
ซื้อมา
ซื้อมาคนละขวดคืนให้ก็20 บาท นึกว่าน้ำสองถามก็บอกสองขวดว่า
น้ำมาจากที่ไหนโรงแรม
ถือคนละขวดก็นึกว่า20 บาท
ตะกี้ อาแปะแกใจดีให้กล้วยมาด้วยนะ แถมกล้วยผลหนึ่ง โอเคเลย ไปที่อื่นกันต่อนะ
ได้เลย
โอ้อิ่มเลยนะครับ แต่แกใจดีมากนะครับให้กล้วยแถมมาอีกลูกหนึ่ง จุกเลยนะ จะบอกว่าเป็ดรสชาติดีมากนะครับขิงดองอร่อยมากนะเขาดองได้ รสชาติดีฮะ เนื้อเป็ดนุ่มนะฮะหนัง กำลังดีนะฮะ หมูสะเต๊ะก็อร่อยครับ ถือว่าเป็นร้าน เก่าแก่ของชุมพรอีกร้านหนึ่งนะครับที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับ ก็คือ มาตามรอยกันได้นะครับ ร้านย่งฮงฮวดนะครับเมื่อกี้ นั่นแหละครับอยู่ตรงนู้นนะครับ อยู่ตรงข้ามโรงแรมที่ผมพักพอดีเลย จะมาตาม รอยทั้งที่พักและร้านอาหาร ที่จะทานก็เชิญได้นะครับ มาเดี๋ยว ไปชิมกาแฟต่อครับกาแฟถ้ำสิงห์นะฮะ วันนี้ เน้นเดินนะฮะ ก่อนข้ามถนนมองซ้ายมองขวาดีๆนะครับ แถวนี้โรงแรมเยอะนะ ตรงนี้ก็มีอีกโรงแรมหนึ่ง โรงแรมศรีชุมพรนะ กินข้าวเสร็จก็ กาแฟต่อนะฮะ เดินมาไม่ไกลนะร้านกาแฟประมาณสัก200 เมตรได้นะครับ ถึงแล้วครับ กาแฟถ้ำสิงห์นะครับ เปิดหรือยังวะ วันนี้ ปิดนะครับหยุดทุกวันอาทิตย์อ๋อวันนี้วันอาทิตย์ เดี๋ยวไปดื่มกาแฟกันนะครับ ที่พรั่งพร้อมสโลว์บาร์ครับทางเข้าจะเป็นสีเหลืองๆนี่ฮะเป็นทางเข้าทางลับนะครับ ไปชิมกาแฟกันครับ มุมกาแฟ คนเยอะนะ วันนี้ผมพาทุกท่านมาทาน หอเจี๋ยติ่มซำนะครับที่ชุมพรนะครับไปดูกันข้างในมีอะไรบ้างนะ ร้านติ่มซำนะฮะเจ้าดัง คนเดียวครับ โต๊ะโน้นก็ได้ครับโต๊ะโน้นก็ได้ สถานนี้นะฮะ ไปดูกันว่าผมจะทานอะไร หอเจี๋ยติ่มซำติ่มซำเยอะแยะเลยนะครับ เราเลือกติ่มซำเสร็จแล้วก็มานั่งรอนี้นะครับผมได้โต๊ะ4นะครับ ก็มีน้ำชานะครับ มาทานชา ดูดีอ่ะ หอมมากนะ นะครับ อาหารผมมาครบแล้วครับมีบักกุเตแล้วก็ ติ่มซำนะครับที่เรานึ่งที่เขานึ่งนะ มีทั้ง ขนมจีบนะครับ แล้วก็ ซีฟู้ดนะครับติ่มซำซีฟู้ดมีข้าวนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็มีของทอด เดี๋ยวมาทานกันครับ กลับแล้วครับ สวัสดีชุมพร ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟชุมพร ตอนนี้ผมกำลังจะกลับแล้วนะครับ หมดทริปแล้วครับ ทริปนี้ ทริปชุมพร ประทับใจมากนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 6:30 นะครับ เดี๋ยวขบวนรถที่ผมจะเดินทางกลับ ก็คือขบวน รถ ดีเซลรางปรับอากาศที่ 44 นะครับ ต้นทางจาก สถานีสุราษฎร์ธานีนะฮะ ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ จะมาถึงที่ชุมพรเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ 2 ชั่วโมง เดี๋ยวผมก็จะหาอะไรทาน ข้าวเย็นที่ชุมพรก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะไม่พลาดการติดตามนะครับ แนะนำให้กด Subscribe ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตาม นะครับ ในคลิปของผมในการเดินทางครั้งต่อไป